ลบรอยสักด้วยเลเซอร์มาแล้ว 7 ครั้ง เจ็บมาก แถมจางช้าอีกต่างหากค่ะ ท่านนี้ก็เลยไม่ไหวแล้วนะคะ ลบด้วยเลเซอร์มาเจ็บตัวหลายรอบ แถมจางค่อนข้างน้อยอีกนะคะ ก็เลยเลือกมาลบแบบฝังน้ำยากับที่ร้าน เนื่องจากว่าลบได้ไวกว่าเลเซอร์ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือความรู้สึกจะเหมือนสักทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ได้เจ็บเท่าเลเซอร์ คนนี้บอกเลยค่ะว่าลบแบบนี้ชิลเลยนะคะ เนื่องจากว่าเขาผ่านเลเซอร์มาแล้วค่อนข้างหลายรอบนะ การลบรอยสักแบบเร่งด่วนนะคะ ข้อดีเลยนะคะ ก็คือจางไวกว่าลบเลเซอร์อย่างแน่นอนเลยค่ะ บางคนเอาเงินไปเสียทิ้งกับเลเซอร์ 5 ครั้ง 10 ครั้ง แถมจางช้าอีกต่างหาก ท่านนี้ลบจากคลินิกชื่อดังมาเลยนะคะ เครื่องที่ลบอะค่ะ 8 หลักด้วยกันนะ แต่ว่าผลลัพธ์อะค่ะมันจางไม่ทันใจของเขานั่นเองค่ะ การลบด้วยเลเซอร์จะต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็ต้องรอได้นะ แต่สำหรับใครที่ใจร้อนนะคะ ลบเร่งด่วนไปเลยนะคะ และในเรื่องของการดูแลแผลค่ะ เอาเวลาที่จะต้องลบเลเซอร์บ่อยๆเนี่ยค่ะ ไปดูแลรักษาแผลแทนนะคะ ท่านนี้ลบมาทั้งหมด 7 ครั้งก็คือ 7 เดือนนั่นเองนะคะสำหรับใครที่รีบใจร้อนนะคะ เอาเวลาเหล่านั้นนะคะ ที่จะต้องไปเลเซอร์บ่อยๆ ไปเลเซอร์ทุกเดือน เอาเวลามาทายาเองรักษาที่บ้านนะคะ ถ้าลบเร่งด่วนไปแล้วอะค่ะ หลังจากลบไปแล้วเราก็ต้องทายาต่อเนื่องค่ะ อย่างน้อย 3-6 เดือนเลยนะ แต่ว่ารับรองค่ะว่าออกไวแน่นอนนะคะ แต่ว่าก็จะต้องดูแลแผลหลังจากนั้นนะ ถ้าอยากได้ผิวสวยๆกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ท่านนี้ไม่ต้องการที่จะมีรอยสักแล้วค่ะ ในเรื่องของแผลเขาไม่ได้สนใจเลยค่ะ เขาบอกว่าพร้อมที่จะดูแลแผลเอาเวลาเหล่านั้นไปทายารักษาเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่อยากเจ็บตัวหลายๆรอบ ไม่อยากเดินทางไปเลเซอร์หลายๆรอบ